สมุนไพรบีบูมตัวนี้บอกเลยค่ะว่าสุดยอดมาก อยากได้บอ เดี๋ยวให้ราคาสุดพิเศษมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้นางบีให้ราคาสุดพิเศษ จากราคาปกติหนึ่งกล่องนี่มีสามสิบแคปซูลเนอะหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูล นะคะ หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลค่ะ กินมื้อละหนึ่งแคปซูลส่วนใครที่เป็นตกขาวมากๆนะคะหรือว่า ตกขาวมีกลิ่นอย่างสี่นางบีแนะนำช่วงแรกให้กินวันละสองแคปซูลก่อนนอนกินก่อนนอนนะคะกินก่อนนอนเท่านั้นนะคะมุเจ้าขาสำหรับผู้ใดที่แบบว่ากินเพื่อแบบว่า รักษาภายในไปเรื่อยๆอย่างสี่ค่ะอาการก็ไม่ได้รุนแรงกินมื้อละหนึ่งแคปซูลเด้อหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคะ หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลราคาปกติสี่ร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมค่าส่งค่าส่งอีกห้าสิบนะคะก็เป็นห้าร้อยสี่สิบ นะคะแต่วันนี้นะคะนางบีให้คุณไปเลยค่ะแค่เพียงนะคะกล่องละสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ